ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ วันนี้ก็เป็นการประกาศผลการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ อุตสาหกรรมการพิมพ์ของเราเป็นอุตสาหกรรมที่เราเรียกว่าเป็น supporting industry ครับ เราเป็นการสนับสนุนนะครับกับให้กับสินค้าหลากหลายนะครับ แต่ผมเชื่อว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมการพิมพ์เราเผชิญกับหลาย ๆ ความท้าทายครับ ทั้งในเรื่องของ Digital Disruption ทั้งในเรื่องของ Geopolitics แล้วก็สภาพเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ ดังนั้นผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมการพิมพ์ครับจะต้องมีการปรับตัวครับ สมาคมการพิมพ์ไทยเราได้ดำเนินนโยบาย ห้า Go ด้วยกันครับ ในการที่จะพาผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมการพิมพ์ของเราที่จะต้อง Go ไปด้วยกัน ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน Go แรกครับคือ Go Digital ครับ พวกเราอาจจะโดน Digital Disruption ในบาง segment ของอุตสาหกรรมการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์นะครับ แต่เราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับเรื่องของดิจิทัลให้ได้ โดยการทำนำเทคโนโลยีในเรื่องของ เอ ไอ เข้ามาใช้กับอุตสาหกรรมของเรา Go ที่สองนะครับคือ Go Innovation ครับ ผมเพิ่งกลับมาจากงาน Drupa นะครับ งานแสดงการพิมพ์และเทคโนโลยีการพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เราได้เห็นเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้ามากมาย เราเห็นนวัตกรรมใหม่ๆ ของอุตสาหกรรมการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์ เราต้องนำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็น automation หรือว่าเรื่องของตัว เอ ไอ เข้ามาใช้กับอุตสาหกรรมการพิมพ์ Go ที่สามนะครับ Go Green ครับ ปัจจุบันสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญนะครับ สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงทำให้โลกเราเผชิญกับ สภาพสิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายนะครับ ทางภาคเหนือเราก็เพิ่งน้ำท่วมไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ภาครัฐของเราเองเนี่ยนะครับ ดำเนินนโยบายในเรื่องของตัว บี ซี จี เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมการพิมพ์ของเราก็จะต้องมีการปรับตัวในเรื่องของการทำอย่างไรนะครับ ที่จะใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของ carbon footprint ในเรื่องของมาตรการในการที่จะส่งสินค้าของประเทศไทยไปขายอย่างยุโรปในเรื่องของตัวมาตรการ ซี แบม นะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายที่สำคัญในอนาคต ครับ Go ที่สี่นะครับ Go Creative and Soft Power นะครับ อุตสาหกรรมการพิมพ์เราเป็น supporting industry ที่ผ่านมาเราเป็นอุตสาหกรรมที่เป็น โอ อี เอ็ม ซะส่วนใหญ่นะครับ เราจะต้องพัฒนาตัวเองให้เป็น โอ ดี เอ็ม และ โอ บี เอ็ม นะครับ เอาเรื่องของ Creative Design เอาเรื่องของแบรนด์เข้ามาในทำการทำตลาด เพื่อให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมการพิมพ์มากขึ้นนะครับ และ Go ที่ห้านะครับ คือ Go Global ครับ เราต้องสร้างการยอมรับในเวทีระดับนานาชาติ ให้ต่างชาติเนี่ยมีความมั่นใจว่าอุตสาหกรรมการพิมพ์ของไทยและบรรจุภัณฑ์ของไทยเป็นที่ยอมรับ ในเรื่องของคุณภาพการพิมพ์ เราจึงจัดการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติขึ้นมาต่อเนื่องถึง สิบหก ครั้งที่ผ่านมา และครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ครับ โดยผลงานที่ได้รับรางวัลของ Thai Print Award จะถูกส่งไปแข่งขันในระดับนานาชาติ ก็คือเวทีของอาเซียนและในเวทีระดับโลกต่อไป ซึ่งที่ผ่านมาผลงานสิ่งพิมพ์ของประเทศไทย เราก็ได้รับแชมป์ในระดับนานาชาติต่อเนื่องกันเป็น สิบ ปีนะครับ นี่เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าคุณภาพการพิมพ์ของสิ่งพิมพ์ในประเทศไทย เป็นที่ยอมรับในระดับสากลทำให้ ผู้ประกอบการต่างๆที่อยู่ในสากลนะครับเข้ามาใช้บริการสิ่งพิมพ์ในประเทศไทยมากขึ้นสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณบริษัททุกบริษัทที่ร่วมส่งผลงานเข้ามาประกวดการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด นี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ทั้งหลายขอขอบคุณคณะกรรมการตัดสินและขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมการประกวดสิ่งพิมพ์แห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด นี้ขอบคุณครับ